สวัสดีค่ะ วันนี้บีจะพามาชมรถเก๋งนะคะอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันผ่อนสบายสบายราคาถูกๆกันไปเลยนะคะ กับเจ้าคันนี้เลยนะคะ คันนี้เป็นตัว NISSAN ALMERA หนึ่งจุดสอง E Manual นะคะ รถปีคศ สองพันสิบสาม จดใช้งานปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะบีบอกเลยนะคะว่าผ่อนสบายๆไปเลยนะคะ ลูกค้าอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มชมกันก่อนเลยนะคะ ว่าความสวยงามภายนอกและภายในตัวรถจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้าตัวรถก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ด้านหน้าตัวรถของเขาก็จะมาพร้อมกระจังหน้าเป็นตัวกระจังหน้าสีเงินครอบโครเมียมชุบแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมไฟหน้าเป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ ไฟหน้าก็คือใหญ่มากส่องสว่างได้แบบชัดๆเลยเต็มถนนเลยนะคะอ่ะมาต่อที่ด้านข้างตัวรถเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ด้านข้างตัวรถของเราก็จะมีไฟเลี้ยวที่แก้มฝั่งซ้ายและขวาของตัวรถแล้วเรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ และก็มาพร้อมชุดแต่งนะคะ มือเปิดประตูครอบโครเมียมสีเงินชุบแบบนี้ใส่ให้แล้วเรียบร้อยเช่นกันนะคะ ส่วนด้านท้ายของตัวรถของเรานะคะ ลูกค้า คันนี้ด้านท้ายก็จะมาพร้อมชุดแต่งนะคะ สเกิร์ตด้านท้ายใส่มาให้แล้วเรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกระจกด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นตัวกระจกมีเส้นไล่ฝ้าเดิมโรงงานมาแล้วเรียบร้อยจากศูนย์นิสสันเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปชมที่ภายในตัวรถกันต่อเลยนะคะ ว่าออปชั่นจะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ มาถึงภายในห้องโดยสารรถยนต์ของเรากันแล้วนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้ภายในจะคุมโทนด้วยสีดำทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนตัวเบาะของเขานะคะ จะเป็นเบาะกำมะหยี่สีดำเดินด้ายสีดำแบบนี้ทั้งคันเลยนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาก็จะมาด้วยโทนสีดำนะคะ มาพร้อมพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power มีถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กข้างหน้าด้วยนะคะ ตรงพวงมาลัยคนขับนะ แล้วก็คันนี้นะคะมาพร้อมกระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นระบบปรับไฟฟ้า คันนี้จะมาพร้อมระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะส่วนเลขไมล์ของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบหก กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะลูกค้า ส่วนเครื่องเสียงก็จะสามารถเชื่อมต่อ ซี ดี เอ็ม พี สาม ได้ วิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม สามารถเชื่อมต่อ อัค ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ ซี ดี ได้นะคะ ส่วนตัวระบบแอร์ของเขานะคะ ก็จะมาพร้อมระบบแอร์เป็นระบบแอร์ manual ระบบแอร์ เอ ซี แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็นแอร์ฮีเตอร์ด้วยนะคะ สามารถปรับแอร์อุณหภูมิความร้อนความเย็นได้นะคะแล้วก็มาถึงที่ระบบเกียร์นะคะ คันนี้เป็นระบบเกียร์ manual ระบบขับเคลื่อนสองล้อตัวเกียร์ห้า speed นั่นเองนะคะ ลูกค้าอ่าสำหรับภายในของเรานะคะ ออปชั่นก็จะตามที่บีพาชมไปเมื่อสักครู่เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมที่ห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ ว่าห้องเครื่องจะเป็นยังไงบ้างไปชมกันเลยค่ะ มาถึงเครื่องยนต์รถของเรากันแล้วนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเครื่องอีโคคาร์นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุด หนึ่งจุดสอง นะคะเป็นเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ประหยัดน้ำมันนั่นเองนะคะลูกค้าสำหรับคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์เดิมๆจากศูนย์นิสสันเลยนะคะส่วนคันหน้าของเขานะคะคันนี้ก็คือยังเดิมโรงงานเช่นกันนะคะรอยเม็ดอาร์ คิว ซี เดิมโรงงานยังอยู่ครบทุกจุดนะคะแล้วก็มอกนะคะที่ฝากระโปรงด้านหน้าของตัวรถก็ยังอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะแล้วก็แผ่นเพจนะคะอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะสำหรับเครื่องยนต์รถนะคะ เป็นไงกันบ้างคะลูกค้าสวยถูกใจลูกค้ากันบ้างไหมคะย้ำนะคะสำหรับคันนี้จะเป็นตัวรุ่น NISSAN ALMERA หนึ่งจุดสอง E Manual นะคะเป็นรถปีคศ สองพันสิบสาม จดใช้งานปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะราคาเปิดขายเพียงแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทนะคะผ่อนเพียงแค่เดือนละ สองพันเก้าร้อยห้าสิบห้า บาทเท่านั้นผ่อนคงที่ตลอดอายุสัญญา เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดด้วยนะคะสำหรับโปรโมชั่นและของแถมที่บีจะมีเพิ่มเติมให้นะคะ หนึ่ง ฟรีค่าดำเนินการฟรีค่าจัดค่าโอน สอง แถมฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศไทยแถมให้ฟรี หนึ่ง ปีเต็ม สาม รับประกันหลังการขายเครื่องยนต์และเกียร์ สี่ สามารถออกรถได้ทั่วไทยส่งมอบรถได้ทั่วประเทศนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถสวยๆโปรโมชั่นดีๆแบบนี้สามารถติดต่อหาบีได้เลยนะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้วันนี้ก่อนจะจากกันไปบีก็ขอฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้บีด้วยนะคะสำหรับวันนี้บีต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าบีจะมีรถสวยๆดีๆคันไหนหรือว่ารุ่นไหนมานำเสนอและมาแนะนำให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ